ครับลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญ ลูกสาวเนาะ
งานครับผม
อ่าลูกสาวเก้าเจริญนี่เอกสารมี
นี่ครับเรียบร้อยครับ
อ่าเอกสารมีลูกเก้าเจริญนะครับเด้อ
แล้วก็แม่แม่ท้องไอ้สร้างอุดรครับ
แม่ทองสร้างอุดรไว้อีก
ครับผม
จักรอบแล้วจักเดือนแล้ว เอาเสียสวัสดีครับ
ครับ
ครับขออนุญาตถามซื้อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เพื่อพี่น้องเนี่ยครับ
กวินวิจิตรครับ
ครับผม
อยู่นาโพเนี่ยครับ มีสารคามนะครับกุดลั่งนะครับ
อ๋อ กุดลังอ๋อ กุดลังเอาครับเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
หกแปดเก้าสี่ครับ
หกแปดเก้าสี่
ครับ
สาวน้อยที่นี่เปิดไว้เท่าไหร่
เปิดได้สิบหน่อยๆแล้วครับ
สิบหน่อยๆ
ครับ
เป็นสายใดล่ะครับยังเสีย
ครับลูกเพชรลำพูครับ
ลูกเพชรลำพู
ใบหลอดครบ
อ่ามี
โอ้อยู่ดีสบายครับ
ลูกเพชรลำพูเอาจับจับกลางให้ผมนะครับขออนุญาต อ่าลูกเพชรลำพูเอาเมืองข้างหลังนะครับ มีนาหกสามเนาะครับเนาะอ่า ครับตอนนี้ประมาณจักเดือนแล้วก่อนนี่
ตอนนี้
โอ้ย
ที่ได้ขวบแล้วครับ
เขาพอแล้วตกหน่องเมื่อวานครับ
อ่าสี่เขาขวบแล้ว เปิดไว้แสนเท่าไหร่ ต่อรองได้บ่
ต่อรองเลยครับผม
อืม เพชรลำพูเตีย
ครับผมเพชรลำพูน
อืม
ต่อได้เบิดมือ
สูงเท่าไหร่นอ
ร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่สิบสาม
คุบเข้าก็ได้คุบเข้ายางก็ได้
อ่าคุกคุกเขายาง
ของเข้าก็ฝึกนะครับ
อ่าเพิ่นฝึกมาแล้วเนี่ยเด้อครับเด้ออ่านี่
ผมบอกว่าคุบเข้า
อ่าคุกเขา ฮู้ฮู้ ผ่านการฝึกมาแล้วเนาะ
คนมาสิมันไปจับเกี่ยวมัน
เขากินกินหัวอาหารบ่ล่ะครับ
บ่ครับอันนี้เพิ่งแพงดังมันลงตัวครับ
อ๋อ
สูบน้อยหนึ่งอยู่ครับ
เที่ยงดัง
ก็เพิ่งแท่งดังเพิ่งสูบลงเนาะ ยังบ่ทันได้กินอาหารเป็น
ยังครับ
บ่ครับ
เพิ่งจะหัดกินน้ำอาหารครับกินน้ำ
เออกินห้ำกินบ่
กินครับ
อ่า
เริ่มกินหัวอาหารกินน้ำแล้วเนี่ย
อืมกินหัวอาหารกินห้ำเริ่มกินแล้วเนาะ เป็นจังไดนี่สิต่อได้หลายปานใดเนาะนี่
ต่อได้หลายครับ
ได้หลายอยู่เนาะ
ต่อได้เบิดมือ
มีตำหนิบ่จับหางให้ผมเบิ่งดูหาง
บ่ครับหางกับบ่มีตำหนิครับ
อืม
ดำงามแล้วก็บ่มีตำหนิรับประกันบ่ดอกบ่หยังครับ
อ่าครับหางกับบ่ดอกเนาะ
รับประกันทุกอย่าง
แข้งแข้งขาดีนะเล็บมันดีนะ
อืม
ถ้าหางดอก หางดอก นี่ ซื้อแสนหนึ่งขึ้นสองแสน
<laughs> ถ้าหางดอกเนาะ
กล้วยก็ให้ไปเลย
ให้ดอกตั้งอีกต่างหากวะเตี้ย
ครับให้ฮอดดอกกล้วยก็ให้ไปพร้อมบ่เงินนำขึ้นเลยขึ้นให้อีกสองแสน
น่ะ อ่าครับผมมีมีตัวไหนอีกตัวเดียวนี่บ่
มีแม่ลูกนะครับ
อ่าแม่ลูกไปไปเมืองแม่ลูกจักหน่อยครับ
ไปพาเราไปเบิ่ง
มามาครับติดไม้แล้ว
แม่ก็งาม
อ่านี่แม่ลูกแม่
แปดสิบเก้า
แม่ลูกแปดเก้าครับลูกผู้
สามหัวใจบ่เนี่ย
แม่นครับผม
แม่นครับ
สามหัวใจนี่แปดสิบเก้า
ครับ
อืม
ลูกผู้
ลูกผู้
ลูกผู้ลูกยกมงคลครับ
เขาเขา เดี๋ยวแล้วลูกยกมงคลเดียว
ครับ
มีใบมีเอกสารบ่
มีอยู่ครับ
ยกมงคลลูกผู้อ่ะเดี๋ยวค่อยเว้าลูกผู้เขาให้ลูกจักตัวแล้ว
นี่ครับ ลูกแรก ลูกสองข้าทองครับ
ลูกสองคาท้องเนาะ ในท้องเดี๋ยวมีสายมีหยังบ่ในท้อง
ครับพอบ้านครับพอกลมครับ
อืมทับพ่อบ้านๆเนาะ พ่อบ้านตัวใหญ่บ่หรอ
ใหญ่อยู่ครับ
พ่อบ้านตัวใหญ่ ลูกสองขาท้องพี่น้องเมืองเล็บนะครับเด้อ แข้งขา สูงหลายปานใดเนาะ
มันร้อยสามสิบสี่เหรอครับ
ประมาณร้อยสามสิบสี่ อ่านี่ลูกเขามาแล้วครับนี่นี่ลูกชายลูกชายจักเดือนแล้วเนี่ย
แปดเก้าเดือนนี่แหละครับ
แปดเก้าเดือนมีน้องเนาะ ลูกชายแปดเก้าเดือน
ใบหลอดครบครับ
ใบหลอดเอกสารมี นี่รอรอนุ่มหน่อย เขาพอถ้าได้จับเหลี่ยมเนาะ
ครับ
หน่อยๆอยู่ พี่น้องไปเลี้ยงไว้หาเทียได้ เป็นพ่อคุ้มฝูง
ครับ ต่อได้คือกันล่ะครับ
ต่อได้เนาะต่อได้อีกอ่าเดี๋ยวให้พี่น้องเมืองทางหลังเนี่ย
เด็กมึงเด็กเงินแต่ก็ว่าในห้างเปิดกินนะ
หางเป็นยังไงครับมีดอกมีหยังบ่
บ่ครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวให้พี่น้องเมืองนำนะ
บ่มีหรอก
อ่าบ่มีนะครับเด้อ
หางดี
อ่ะบ่เป็นหยัง เมืองเต้านมจักหน่อย นมกับสี่หัวนะครับเด้อ นมสี่หัว อ่านี่เด้อครับ เอาครับพี่น้องโทรเข้ามาสอบถามเมืองมีให้ชมหลายตัว
เบอร์เดียวกันล่ะครับ
นอกจากนี้อยู่บ้านยังมีบ่
อยู่บ้านกับมีอยู่ครับ
เออมีตัวใดสิเปิดนำเสนอคร่าวๆบ่
แต่ว่าท่านได้ว่าเปิดอะครับว่าท่านได้
อืมแต่ก็มี แต่ก็มีอยู่เนาะ
แม่นครับมีอยู่ครับ
อ่าคันบ่ทันจังไดโทรมาแล้วบ่มีจังไดก็สอบถามไปทางบ้านอีกเนาะ
ครับผมครับโทรถามได้ครับ
อ่าหาเทียมีแบ่งกันอืมอ่าอ่าขอบคุณครับ
ครับ ครับผมครับ
อ่าพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตถามซื้อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ครับ
พอไม่เกียรติ บ้านวังม่วง
ครับผม
ตำบลวังม่วง อำเภอเปน้อยจังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่นนะครับเนาะเบอร์โทรศัพท์ครับ
ครับ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าสามสามสอง
เก้าสามสามสอง ครับผมมื้อนี้มาจากโคม
มาคมหนึ่งครับเบิ้งไปเท้าลูกโก้นะครับเนี่ย
นี่ตีโคม โคมที่เห็นนี่ตีอ่าเดี๋ยวอยู่ทางนี้ละสิสิแจ้งดี
ครับผม บ่ลูกมันนะบ่บ่เห็นลูกบ่บ่เห็นลูกเด้อ
ฮะเดี๋ยวผมจะเห็นเอาถามก่อน
ครับ
เขาให้ลูกจักตัว
เฮ้ยลูกลูกสามครับเนี่ย
ลูกสามแล้ว
ครับลูกสามไม่ท้องเด้อ
สูง ลูกสามค่าท้อง
ครับผม
สูงหลายปานใด
สูงร้อยสามสิบสี่
สูงร้อยสามสิบสี่ตอนนี้เป็นลูกสาวหรือลูกชายเนาะนี่
บวก ลูกไส้ครับ
ลูกชายอ่าเดี๋ยวสิไปเมืองลูกอีกเที่ยวหนึ่งสูงร้อยสามสิบสี่ลูกสามค่าทอง
ครับผม ครับผม
ห้องไว้หลายปานใดบ่เนี่ย
เจ็ดสิบเจ็ดครับ
เจ็ดสิบเจ็ดตอนนี้ท้องว่างบ่
บอครับทับท้องทับแล้ว
ทับแล้ว
ทับบักสับพันล้านไว้บ้านเราตามาเนี่ย
ทับเบิ่มพันล้าน
สับพันล้านลูกบักเบิ้มไหม
พันอ๋อทับพันล้าน
บักสับพันล้านครับเนี่ย
อ่าเอาใส่เมือง
ของพุทธเนศฟาร์ม
อ่าอ่านี่เด้อครับเด้อจักจักรอบแล้วนี่จักเดือนแล้ว
ทับยี่สิบสี่ท่านว่าครับ
ใส่เมืองใบข้างหลังมีบ่
บ่ใบไงผมเอามาไม่ใบไงบ้านนี่
เตี้ยบ่มีใบอ่าทับวันวันวันที่เท่าไหร่ก็
ยี่สิบสี่ท่านว่าครับผม
ทับวันวันที่ยี่สิบสี่ธันวา
ครับ
อ่าเดี๋ยวนี้ก็บ่มีอาการเป็นสัตว์อีกเนาะ
บ่ครับบ่บ่เป็นสัตว์อีกครับ
ถือว่าผ่านแล้วเนาะ
ครับผม
อ่าครับเดี๋ยวมาจูงให้ผมมึงอีกด้านนะครับอ่านี่ลูกลูกชายเนาะ
ครับผม
โอ้ลูกชายงามคักเนาะรอเลยจักเดือนก็ครับเนี่ย
ลูกมดผ่านหกเดือนเลยครับ
หกเดือนเนาะอ่าครับพี่น้องนี่เด้อโอ้งามงามลูกชายรอคักเลยอืมลูกชายรอลูกชายรอเดี๋ยวให้พี่น้องเมืองทั้งข้างสมกับอยากนำเสนอเนาะรอเลย <laughs> ลำตัวกันยาวดีพอเขาสูงหลายปานใดล่ะพอเขา
ร้อยยี่สิบหกนี่ครับ
บ่พอเขาแหมพอตัวเขาทับแหม
ต้นต้นน่ะ
เนี่ยเนี่ยพอตัวนี้
ตัวนี้ควายบ้านครับ
เตี้ย
ครับผม
อ๋อตัวนี้ควายบ้าน
ครับผม
แต่ว่าในท้องอ่ะเป็น
เป็นควายหลอดครับควายควายโตควายควายฟาร์ม
โอ้เอาเดี๋ยวสิให้พี่น้องเมืองนะครับนี่แม่เขาให้ลูกนี่นี่แค่ควายบ้านๆเนาะ
ครับผม
เมื่อกี้เพราะว่าสิให้ข้อมูลผิดไปนะครับเด้อนี่นี่เกิดจากลูกพ่อบ้านๆโอ้เนื้อหนังดี
ครับ ก็ตัวนี้ทับสองพันไว้เนี่ย
ครับผมในท้องนี่สองพัน
ครับผม
หลานลูกเบิ้ม
ครับผม
อ่าพอเป็นเป็นหลานสถานะเป็นหลานหลานเบิ้ม
เป็นล้างเบิ่ม บักซับพันล้านของพุทธเนศฟาร์มนะ
ทรัพย์พันล้านภูทะเนศฟาร์มนะครับเด้อแม่เขานมเมืองนมครับหางดอกบ่ล่ะพ่อ
บ่ครับบ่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 
บ่ดอกดอกเนาะมีตำหนิหม่องใดบ่
บ่มีครับบ่มี
อ่าบ่มีตำหนิเนาะ นอกจากนี้อยู่บ้านยังมีให้พี่น้องเมืองอีกบ่
มีครับผมมีคุ้ย
เอานำนำเสนอได้เด้อตัวใดสิปล่อยแบ่งพี่น้อง
ครับผมอยู่บ้านแล้วครับ
ครับ มีจังไดแม่สาวแม่นางแม่ท้อง
แม่แม่แม่สาวครับ
อืมมีแม่สาวเนาะเปิดไว้เท่าไหร่ล่ะแม่สาวนั่น
เปิดไว้เจ็ดสิบกว่าครับ
เจ็ดสิบกว่า
ครับ
มีสายมีหยังบ่ล่ะครับ
เขาก็ว่ามันก็สูงอยู่เลยครับ สูงร้อยสามสามสามสี่เนี่ย
สูงร้อยสามสิบสามอันนี้สิเว้าถึงตัวอยู่บ้านนะครับเด้อสูงร้อยสามสิบสามเป็นแม่สาวเนาะ
ครับผม ครับผม
อืมจักปีแล้วนี่
ใช่ครับ
ประมาณประมาณจักปีตัวอยู่บ้านนี่ล่ะ
โดยวันคุ้ยสองปีกว่าครับ
ไว้สองปีกว่าเนาะพี่น้องคันสนใจคันบ่ทันโคมนี่จังไดก็ ถามเมืองตัวอยู่บ้านเนาะ
ครับผม
อ่าพี่น้องก็ถามเมืองถามข่าวอยู่บ้านมีแบ่งบ่
ครับ
ครับผมเอาพ่อขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับครับขออนุญาตถามซื้อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เพื่อพี่น้องนะครับ
ครับอ่า ห้อยนายครับ
ครับผม
อาจารย์ปริญญารัตนบุตรครับ
อาจารย์นะครับนะอาจารย์ปริญญารัตนบุตรครับอยู่ใส่เนาะครับอาจารย์
ครับ อยู่บ้านอยู่เมืองพ้นเฮานี่แหละครับ
เมืองพลเฮานี่เนาะครับอาจารย์ขออนุญาตถามเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าห้าสี่แปดสองเก้าศูนย์หนึ่งห้าครับ
ครับผม
ครับผม
ครับมื้อนี้อาจารย์มาจากตัวละ
เอา แม่ม่านไงท้องเจ็ดเดือนครับ
แม่ม่านใหญ่ ครับผมอาจารย์ปริญญา
สายอุทัยครับ
นำเสนอแม่ม่านใหญ่สายอุทัย
ครับ ครับผมสูงร้อยสี่สิบ
ครับเดี๋ยวอาจารย์จะหันหน้ามาให้มึงจักหน่อยนะครับหันหันใส่แดดนะ <laughs> อ่าครับผม
ครับ
สูงร้อยสี่สิบ
ครับ
สายอุทัย
สายอุทัยครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้อายุเจ็ดสิบครับ
เปิดไว้อยู่เจ็ดสิบให้ลูกจักตัวแล้วครับอาจารย์
ให้ลูกตัวที่สี่ในท้อง
ให้ลูกตัวที่สี่ในท้องท้องอีหยังล่ะครับ
ครับ อ่ะท้องไทยบ้าน
ท้อง
พ้มโต
ท้องโคมโตไทยบ้านเนาะ
ครับ ครับเล็บตีนดีแข้งขาดี
อืมครับ
ถุงท้องขาว
ถุงเท้าถุงเท้ากำไลขามีครบเนาะครับเนาะ
ครับนี่ครบ
เป็นจังไดเลี้ยงง่ายบ่ครับอาจารย์
เลี้ยงง่ายเชื่องกินเก่งครับ
อืมกินอาหารบ่
กินอาหารกินอาหาร
อาหารกินเนาะหญ้าเฟียงกับปกติ
ครับผม ปกติครับ
อืมแต่อ่างใหญ่ครับเนาะครับสายอุทัย
อ่างไงสายอ่างมาก
อืมสายอุทัยอ่างใหญ่ครับเปิดไว้เจ็ดสิบ
ครับเปิดไว้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบราคาห้องดีครับอาจารย์
ครับราคาห้องครับ
อืม
ต่อได้นิดหน่อย
อาจารย์ขออนุญาตเมืองหางเนี่ยดอกมีดอกมีหยังบ่
ครับ ครับไม่มีดอกครับ
อ่านี่เด้อครับเด้อ
อืม
นี่หางดี
ครับ หางดีครับ
มีตำหนิบางอื่นบ่มีบางใดบ่
บ่มีตำหนิครับ
บ่มีตำหนิเนาะอ่าพี่น้องเมืองหัวนมนะครับเด้อ
ครับ จิ้ม
นม
สองจิ้ม
นมสี่หัว สองจิ้มจิ้มน้อยอยู่ข้างล่างนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
ให้เพิ่นว่าเลี้ยงให้ลูกเลี้ยงลูกดี
เลี้ยงง่าย ใจลูกดี
อ่า
ครับ
ใช่ลูกดี
ใจลูกดี
ครับแต่ก็สิหลังเอ็นเนาะครับเนาะหลังเอ็น
หลัง เอ็นอยู่
เพราะว่าท้องเขาใหญ่อ่างใหญ่
แมน
รับน้ำหนักอ่างใหญ่ สายอุทัย
สายอุทัย
เปิดไว้เจ็ดสิบผู้ใดอยากผู้ใดอยากได้ ไปพัฒนาต่อสายอุทัยเนาะ
ครับ ครับ
โอ้อ่างใหญ่อีหลีสมสม
ไง
สมว่าสายอุทัย ได้เห็นลูกเขาบ่ครับ
ลูกสวยครับใจลูกดี
ลูก อืม ลูกดี ตอนนี้สูงเท่าไหร่ขอครับ อาจารย์
สูงร้อยสี่ประมาณร้อยสามแปดสี่สิบนี่แหละ
อาจารย์สูง อาจารย์สูงเท่าไหร่ครับ
ผมสูงร้อยเจ็ดสิบ
อาจารย์สูงร้อยเจ็ดสิบ อาจารย์นาย อาจารย์ปริญญาครับ ผมมีคนสูง อ่า ครับ เชื่องเนาะ ยืนอยู่กับที่เลย <laughs> อ่า ครับ พี่น้องลองเอาไปพัฒนาต่อนะครับเนาะ
หน้าต่อได้
ครับ อาจารย์เราอยู่ฟาร์มยังมีให้พี่น้องเมืองบ่
มีครับมีครับ
ครับนำเสนอพี่น้องจักหน่อยเนี่ย
นี่แม่ดอน
แม่ดอน
ครับท้องหกเดือน
ท้องหกเดือน
ครับกับโคมเอ่อโคมแม่ลูกเมียครับ
ครับผม
ครับแล้วก็เป็นพวกงัว
อืม แล้วก็งัว
งัวงัว
ครับ
งัวงัวตีเอฟ
งัวกับงัวเอฟแล้วเนาะ
ครับ
งัวเอฟ ครับพี่น้องคันสนใจจังใดก็คันบ่ทันตัวนี้จังใดก็สอบถามไปทางฟาร์มอีกเนาะครับเนาะ
ครับศูนย์เก้าห้าสี่แปดสองเก้าศูนย์หนึ่งห้าครับ
ครับ ครับผมอาจารย์ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
ครับ โบนะครับเนาะหอยโบบ้านใดเนาะ
ค่ะ บ้านรัตมาค่ะ
ครับตำบลอำเภอ
นนตำบลนนแดงอำเภอบรบือ
ครับ
จังหวัดมหาสารคาม
มาจากบรบือสารคามเนาะครับเนาะครับถิ่นควายงาม <laughs> เปิดไว้เท่าไหร่นี่
แม่ลูกค่ะ
แม่ลูกโคมแม่ลูก
เก้าสิบ
เก้าสิบดีครับ อ่าเก้าสิบนะครับเด้อให้ลูกจักตัวแล้วเนาะ
ตัวแรกค่ะ
ลูกแรก ใส่จุงจุงมาทางนี้นะครับ ผมขอเมืองทางนี้นะ อ่าเดี๋ยวให้พี่น้องชมท้องบ่ล่ะครับเนี่ยท้องว่างเนาะอ่าท้องว่างเปิดไว้เก้าสิบลูกผู้ดีครับ ลูกแม่อ่าลูกแม่ส่วนสูงฮอดร้อยสามสิบบ่ครับ
ร้อยสามสิบค่ะ
ร้อยสามสิบนะครับเด้อก็สิเป็นควายลักษณะเจ้าเนื้อครับพี่น้อง เจ้าเนื้ออ้วนดีสูงร้อยสามสิบลูกแม่เปิดไว้พร้อมลูกแม่ ลูกแม่นี่เป็นบ้านๆดีครับ
ค่ะ
ลูกแม่บ้านๆจักเดือนแล้ว
ปีกว่า
ปีกว่า ลูกแม่ปีกว่าแล้วนะครับนะส่วนสูงก็สูสีกับแม่เขาอ่าครับ ราคานี่ต่อรองได้อีกบ่
ค่ะ
ต่อรองได้อีกนะครับมึงลูกอ่าหางบดอกนะครับได้ลูกเขา สวยสวยสาวน้อย แยกได้บ่ล่ะครับหาพี่น้องอยากแยก
ค่ะ
แยกแยกแม่แยกลูกได้บ่
แยกอยู่ค่ะ
แยกอยู่เนาะเท่าไหร่ถ้าแยกนี่สาวน้อยเนี่ย
กะ สี่สิบค่ะ อันนี้ห้าสิบ
อ๋อแยกสาวน้อยนี่สี่สิบเนาะอ่าคันแยกสี่สิบแม่ก็ห้าสิบท้องว่างเนาะเป็นอามีอาการเป็นสัตว์ไปเหรอ
กัด ท่านในมีดอกค่ะ
บ่ทันมีเนาะแสดงว่าให้ลูกห่างอยู่เนาะอ่าสิให้ลูกห่างเลยเด้อครับเด้อลูกปีกว่าของท้องว่าง อ่าอยู่อยู่ฟาร์มยังมีให้พี่น้องเบิ่งอีกบ่
มีค่ะ
อ่านำเสนอได้เด้อครับ มีตัวใดนำเสนอได้เด้ออยู่ฟาร์ม
แต่ตอนนี้มาเมือค่ะ มาเจ็ดตัว
อ่าอ๋อเอามาหมดเจ็ดตัว
ค่ะ
ใส่อยู่ใส่เนี่ยล่ะ
อยู่ทางคุณค่ะน้ำพ่อ
อ๋ออยู่ กระจายไปทั่วเนาะดีครับห้อยโดโซ
ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันกับสนามบานศาสตร์ด้วยครับผม
อ่าแคนดง ครับผม
นี่ครับมีคุยมา
มือนี้ว่าสุดรอเลยเนาะมือนี้เนาะเสียแดงลายเลยเนาะครับเนาะ
รอเรื่อยๆ
<laughs> เอาเบอร์โทรมาก่อนโลดครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เจ็ดสามหก
ครับ
สองสามสองเก้า
ครับผมอ่ามือนี้มาจากโต
หอยโดโซนะครับผม
จากโตจากโตมือนี้
หนึ่งสองสามสี่ แปดตัว
โอ้แปดตัวนี่ละเนาะโซนนี่ละเนาะอ่ามาไล่แม่แรกเท่าไหร่
แปดตัวครับ ไล่ตั้งแต่แต่แม่นี่ลูกผูลูกผูอันนี้ลูกตัวแม่ลูกตัวผู้ครับผม
อ่าอ่ามีทั้งลูกผู้ลูกแม่เนาะ
อันนั้น อันนั้นแม่แม่ลูกแรก
อ่า
ครับไอชุดชุดนี่สิแม่ลูกซีเนาะก็บ่ตัวบ่หยังเนาะบ่บังหยังเลยครับผม
อ่าครับ แม่ลูกสี่เอาแม่แรกนี่เท่าไหร่
ครับผม ยกชุดนี่เลยครับสองแสน
เอายกชุด ยกชุดสองแสนเอาเบาเลี้ยงยกชุดก่อน
ยกชุดสองแสน
สี่แม่สี่โคม
ครับสี่คุ้มครับสองแสน
สองแสน แม่ลูกแม่จักโต
ลูกแม่ตัวเดียวครับนี่ลูกแม่
อ่ามีลูกแม่โคมเดียว
ตัวนี้ครับ ครับผม
อ่าตัวใดลูกแม่นี่เตีย อ่านี่มีลูกแม่โคมเดียวใส่ลูกเขา
ครับครับ หาเบิ้งเด้อมันปนนี่โอ้ไปลูก นี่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 มัน
<laughs> อ่านี่ลูกแม่เตียเอา
นี่นี่นี่ตัวนี้
เอาตัวนี้เอา
นี่ครับนี่นี่ตัวนี้
อันนี้ตัวแม่ลูกแม่เนาะ
ครับครับลูกตัวแม่ครับ
ยกสี่โคมนี่เท่าไหร่ก็สองแสน
สองแสนครับผม
อ่ายกสี่โคมสองแสน
ห้องหรอครับ
ห้องห้องราคาห้อง
กันสิซื้อเลยก็ได้ครับ
อ่า นี่แม่เขา
ต่อรองกันได้ครับราคาครับ
แม่เขานี่จักลูกจักตัวแล้วเนี่ย
ซุ้มนี่ลูกซีครับผม
อ่าลูกสี่
อันนั้นลูกแรกครับลูกแรก
อ๋อบอกแบบรวมๆนี่คือนี่ ลูกสี่เนาะ
ครับนี่ ครับผม
อ่าครับพี่น้องเพื่อสิจะทำเวลาให้พี่น้องได้เมืองหลายๆขึ้นก็สิสรุปรวมๆเนาะ
อืม ครับผม
ลูกสี่อันนี้ลูกแรกอ่ามาเมืองแม่ลูกแรก
ครับผม ลูกแรกครับลูกแรกครับนี่ลูกตัวผู้ครับ
นี่ที่ลูกลูกซ้ายเขา
ครับนี่ลูกลูกลูก
นี่ลูกซ้ายผู้อ่านี่ดอกเขาใหญ่ๆขึ้นมาเลยเนี่ย
ครับผมบักบักหาเจริญ
หาเจริญ
ครับ
โอ้บ่ทันฮอดเก้า
ครับผม
อ่ายังบ่ทันฮอดเก้า แม่แม่แรก
แม่แรกครับอ่างกับท่านออกหรอกครับ
แม่ลูกแรก อ่าลูกแรก คันแยกแยกเท่าไหร่แล้วนี่คันแยกนี่
แยกแม่นี่เอา สี่ สิบเก้าห้าร้อย
สี่สิบเก้าห้าร้อยอืมคันแยกก็สี่สิบเก้าห้าร้อย
ครับ ยังโตได้อีกหมดมือ
อืม ต่อได้หมดมือ
ครับผม
อืมอ่าอ่าอ่า
สนใจติดต่อเลยครับ
เบิดนี่ต่อรองได้สองแสนพุ่นแล้วเนาะ
ครับ
ราคาห้อง
ห้องสองแสน
เออห้องสองแสน
ครับเป็ดโตสองแสน
แปดโตสองแสน
ครับ
อ่าเอาขอบคุณครับเสีย
ครับขอบขอบคุณเลยนะด้วยครับติดต่อมาเด้อ
อ่าพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อขออนุญาตถามซื้อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์พ่อหน่อยครับ
คือว่านิด อินพ่วง
ครับผมบ้านใด
บ้าน ละว่า
ละว่าเนาะ
ครับ
ครับผม
ตำบลหนองเพีย
ครับ
อำเภอบ้านไผ่
บ้านไผ่เนาะขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่น
ครับผมเบอร์โทรศัพท์ครับพ่อ
มันจำไม่ได้เบอร์โทรศัพท์นะ
เบอร์โทรศัพท์จำบ่ได้มาจากกับผู้ใดละพ่อ
อืมใส่บ่ผู้นั้นไปใส่บ่
โอ้บ่อยู่เดี๋ยวเอาบ้านพิกัดบ้านให้แคบๆลงบ้านหยังก็
บ้านละว่า
ละว่าหมู่ใด
หมู่สิบสี่
หมู่สิบสี่พ่อหยังก็
พอนิด
พ่อนิด
อืม
อ่าครับพี่น้องพิกัดก็สิแคบลงเนาะเพราะว่าพ่อบ่มีเบอร์โทรศัพท์หาเทียพี่น้องอยู่ใกล้ก็ได้แวะเข้าไปเมืองเปิดไว้จังไดล่ะนี่แม่แรกจังเสีย
เปิดเปิดไว้แปดหมื่น สามตัว
สามตัวนี่แปดหมื่น
ครับ
โอ้ โตโตแม่ลูกแม่
ตัวแม่
แม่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 ลูกกันบ่
แม่แม่ลูกกันมีลูกตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเล็ก
อ๋อมีลูกน้องน้องลงมานี่คือตัวผู้ อ่าครับ อ่าลูกนี่นะครับแม่ลูกสามตัว
หมื่น
แปดหมื่นเป็นลูกสาวก็มีเนาะนี่ลูกสาวแม่ใหญ่นี่นะครับเด้อ
เรานั่งครับเอา
ลูกสาว
เออ
ราคานี่ราคาห้องสิพ่อ
นะ
ราคาห้องต่อรองได้อีกบ่
ราคาไว้ ต่อได้นิดหน่อย
ต่อได้นิดหน่อยอ่าต่อได้เล็กน้อยนิดหน่อย ก็เป็นลูกกับบ้านๆนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
ครับครับลูกเป็นบ้านนะ
บ้านๆตัวนี้เดี๋ยวเราพ่อนี่
ตัวนั้นของเพิ่น
อ๋อตัวนี้ของเพื่อนเนาะอ่ามีอยู่สามตัวนะครับเนาะ แม่เขาท้องว่างบ่หรอแม่น
นอน บ่ท่านทับ
บ่ทันทับว่างอยู่เนาะ อ่าครับพ่ออ่าขอบคุณครับ
เอ่อจิตรพงษ์หลักวินัย
ครับผม
อ่าอำเภอกุดลังครับ
กุดลังสารคามเนาะ
ครับผม
ครับขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์ห้าเจ็ด
หกศูนย์ห้าเจ็ด อันนี้สาวน้อยดีครับนี่เปิดไว้เท่าไหร่ก็
ครับผม เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดครับพี่น้องมีสายมีหยังบ่เนาะ
อ่ากล้วยบ้านๆครับ
ควายบ้านๆเนาะ อ่าควายบ้านๆครับพี่น้อง ก็โครงสร้างก็ถือว่าใส่ได้ เล็บงามครับ ผมดี สูงหลายปานใดครับเคยวัดบ่
ประมาณเมตรเมตรยี่สิบ
ประมาณเมตรยี่สิบนะครับเนาะอ่าเมตรยี่สิบ นี่เด้อครับเด้อพี่น้องเมืองมุมไกล สี่สิบเจ็ด มีตำหนิบางใดบ่ แล้วขอเมืองหางเลยนะครับ หางบ่ดอกเนาะ พี่น้องเอาไปพัฒนาต่อ เขาอายุเท่าไหร่แล้วนี่ ฮอดสองปีไป
ว่าครับปี ปีเศษๆครับ
ปีเศษๆเนาะอ่าปีเศษๆอ่ายืนทางนี้เอาเมืองทางนี้ ราคานี่นี่ต่อรองได้อีกบ่ล่ะครับ
ได้ครับ
ต่อได้อีกอยู่เนาะ
ครับผม
อืมต่อได้อีกเล็บงามครับพี่น้องกินอาหารกินหยังบ่
ก็กินหญ้าครับ
กินหญ้าเฟียงเนาะ
ครับผม
อืมบ่ทันได้กินอาหารเคยฝึกกินบ่เขามีกินห้ำกินหยังบ่
ครับ บ่ครับบ่ครับ
บ่เนาะนอกจากนี้อยู่ฟาร์มยังมีให้พี่น้องเบิ่งอีกบ่ครับ
อ่ามีอยู่ครับ
อ่านำเสนอพี่น้องได้เด้อหาอยากนำเสนอตัวใด
ครับผม ถ้าสนถ้าสนใจก็ไปเบิ่งที่ฟาร์มเลยครับ
มี เบิ่งที่ฟาร์มเนาะ
ครับผม
ครับผมคันบ่ทันตัวนี้จังใดก็
ครับต้องคอย
ขอเบิ่งอยู่ฟาร์มเนาะ
ครับต้องคอยโทรมาหาครับ
อ่าครับอ่าขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตถามซื้อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ครับ
พอกันครับพอกันบ้านโนนโพอำเภอคอนสวรรค์ตำบลคอนสวรรค์ครับ
อ่าคอนสวรรค์นะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมเปิดไว้เท่าไหร่คมเนี่ยแม่ลูกกันบ่
เปิดไว้สิบเจ็ดหมื่นครับแม่ลูกครับ
สิบ สิบเจ็ดหมื่น
ครับ ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญลูกสาวเนาะ
งานครับผม
อ่าลูกสาวเก้าเจริญนี่เอกสารมี
นี่ครับเรียบร้อยครับ
อ่าเอกสารมีลูกเก้าเจริญนะครับเด้อ
แล้วก็แม่แม่ท้องไอ้สร้างอุดรครับ
แม่ทองสร้างอุดรไว้อีก
ครับผม
จักรอบแล้วจักเดือนแล้ว
วันถึงรอบครับครับทับวันที่หนึ่งพันมากนะครับ
อ๋อหัวตะทับเนาะ
ครับผม
หัวตะทับเขาให้ลูกจักตัวแล้วครับนี่
เป็นเป็นตัวตัวที่สามครับ ตัวท้องนะ
ตัว ตัวที่
เป็นลูกสองตัวตัวที่สามในท้องครับ
สามค่าทอง
ครับผม
อืมส่วนสูงหลายปันใดก่อนนี่
ร้อยสามแปดครับ
ร้อยสามสิบแปด
ครับผม
อ่าใส่พอสูงหลายปันใดพ่อพอสูงเท่าไหร่เดือนลองยืนเทียบให้ผมบ้างนะอ่านี่นะครับส่วนสูงพ่อสูงเท่าไหร่ก็
ร้อยหกสิบสี่ครับ
ร้อยหกสิบสี่นะครับเด้อพี่น้องกำเมืองสัดส่วนเจ้าของควายครับควายเนาะครับเนาะส่วนด้านข้างก็สิเป็นลูกสาวลูกสาวเบิ่มเอ้ยลูกสาวเก้าเจริญเนาะ
ครับผม ลูกสาวเป็นลูกเป็นลูกเต้าเจริญครับ
ครับลูกสาวเก้าเจริญเดี๋ยวสิให้พี่น้องเมืองที่หลัง
เอาลูกนะ
ลูกสามคาทองอ่ามาเมืองลูกสาวลูกสาวจักเดือนแล้ว
ลูกสาวได้ผมเบิ่งกันเช็คไม่ใบเลย
เออแต่ว่ามีใบอยู่เนาะ
มีใบครับมีใบ
อ่ามีใบอยู่
สามารถเช็คได้เลย
เดี๋ยวพี่น้องสนใจก็มาเช็คกันนะสิถึงถึงปีบ่ปีกว่าบ่
แล้ววันถึงปีครับ
บ่ทันถึงปีเนาะอ่าลูกพี่น้องลูกเก้าเจริญนะครับได้เอกสารพร้อม
ครับผม ครับผม
เก้าเจริญในท้องก็ทับไว้ดีอีกเนาะ
สร้างอุดรครับ
พอ พอสร้างอุดรเนาะสูงใหญ่รถละสร้างอุดรนี่อ่านี่นะครับเด้อสิบเจ็ดสิบเจ็ดราคานี่ต่อรองลงได้อีกได้บ่ล่ะ
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้
ราคาเปิดไปสิบเจ็ดครับ
อ่าสิบเจ็ดต่อรองได้อีกแสนเจ็ดเนาะ
ต่อรองได้ ครับผม
แสนเจ็ดต่อรองได้อีกลูกเก้าเจริญสร้างอุดรในท้อง
ครับผม
ยังบ่ทันผ่านรอบ
ครับผม
อ่าครับ อ่ะนอกจากนี้แล้วมีตัวใดอีกก็
มีตัวภูแม่นั่งนะครับเนี่ย
ครูแม่นางเปิดไว้เท่าไหร่ละครูเนี่ย
เปิดไว้ตัวเจ็ดสิบห้าครับ
ตัวละเจ็ดสิบห้ามีสายมีอย่างบ่ล่ะครับ
ครับผม ตัวมันลูกก็ได้ละ
แต่เขาว่าลูกเบิ่มแล้วมันบ่มีใบ
เขาว่าลูกเบิ่มแต่บ่มีใบ
บ่มีใบครับ
อายุหลายปานใดแล้วนี่ตัวนี้
ปีกว่านะครับปีห้าหกเดือน
ปีกว่าเนาะอ่าพี่น้องกับมึงลองมึงสังเกตมึงเขามึงหูเนาะ
ครับผม ครับ
กับสิอยู่ในเกณฑ์นี่
ครับ
แข้งขาใหญ่ลูกเบิ่มเดียส่วนสูงสูงเท่าไหร่นอขายาวนี่
ร้อย ยี่สิบเก้านะครับ
ร้อยยี่สิบเก้าครับ
ร้อยยี่สิบเก้า ลูกเพิ่นว่าลูก ลูกเก้าคือลูกเบิ่มก็
ลูกเบิ้มครับ
อ่าเพิ่นว่าลูกเบิ่มนะครับเด้อ ลูกเบิ่มแต่บ่มีเอกสาร ต่อรองได้อีกอีกบ่
ได้ครับได้
ตัวนี้ก็สิต่อรองได้อีก อ่านี่เด้อครับพี่น้องมึงมุมไกลจังหน่อยเนาะ พี่น้องเอาไปพัฒนาต่อได้ครับเด้อ แข้งขาใหญ่โครงสร้างใหญ่ดี แม่นาง ครับอีกตัวหนึ่งเดีย
ราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกัน
ครับผม
อายุกันไล่เลี่ยกันนี่หรอวะ
ตัวนี้มันน้องครับปีสองสามเดือนนี่
อ่าเป็นน้องเนาะตัวนี้เนาะ มีสายมีหยังบ่
บ่บ่รู้ครับ
บ่รู้เนาะก็แต่ว่าก็งามเนาะ งามแบบ สายตา พี่น้องเมืองจากสายตาสูงเท่าไหร่ก็พอ
ร้อยยี่สิบเก้าครับ
ร้อยยี่สิบเก้าอ่าร้อยยี่สิบเก้าเด้อครับเด้อ ราคานี่ก็ต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้สองสาว
ครับ
อืมสองสาวสองสาวเด้อครับ อ่าพ่อขอบคุณครับผม
ครับผมครับครับ
เสียเทพสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับขออนุญาตคือเก่าครับแนะนำตัวซื้อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์
โอ้ห้อยเทพครับ
ครับผม
อยู่หนองบัวไร่ครับ
หนองบัวลายสาราดินเนาะ
ครับ
ครับผม เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หกหก
เอียงก็
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
สองสองสองศูนย์
สองสองสองศูนย์
ครับ
อ่าตัวใหญ่ๆนี่เปิดไว้เท่าไหร่นี่เป็นไซส์ใดเนี่ย
ลูกเพชรอุดรครับร้อยสี่ปี
ลูกเพชรอุดรควายสี่ปีนี่ทับเป็นแล้ว
ครับ สี่ปีก็แน่นี่ละ
ทับเป็นแล้วสูงเท่าไหร่นอ
สูงร้อยห้าสิบสองครับ
สูงร้อยห้าสิบสอง อืม ลูกเพชรอุดร
ครับ
ลูกเพชรอุดรสูงร้อยห้าสิบสองทับได้แล้ว
ครับ ครับ
นี่เลยครับเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
เปิดไว้แสนสามครับ
แสนสามโอ้พี่น้องเอาไปเป็น พอทับ
เจ้าของเงินเพื่อนนั่นอายุแปดสิบปี
เจ้าของอายุแปดสิบปี
ตายนี้จากควายครับเนี่ย
โอ้ตายนี้จากควายเพิ่นทับเพิ่นทับเพิ่นคิดราคาใดเราไปทับนี่
ครับสองพันหาครับอยู่บ้าน
ทับสองพันห้าเนาะอ่าพี่น้องอยากได้ไป
ครับอยู่บ้าน
ต่อยอดต่อเนาะ
ครับ
ในเกณฑ์สองพันห้าหรือเดี๋ยวสองพันก็ได้เนาะแล้วแต่
ว่าอยู่อยู่น้ำเข้าเจ้านะเข้าเจ้าทับสองพันหา
เอ่อในข้าเจ้าเพิ่นเราคิดสองพันห้าพี่น้องสิไปทับ แล้วแต่สะดวกเนาะ อ่าแล้วแต่สิตั้งราคาเพื่อเกษตรกรก็ได้
ของเก่าเพิ่นอายุแปดสิบเพิ่นตายนี้จากกล้วย
อืม แสนสามราคาห้องเนาะแสนสามนี่เนาะ
ครับราคาห้องครับ
ต่อรองได้อีก อืมนี่ได้ครับพี่น้องสูงร้อยห้าสิบสอง ร้อยห้าสิบสอง อ่าครับ อ่าเดี๋ยวมึงมุมไก่จังหน่อยนะ อืม เพชรอุดรลูกเพชรอุดร มึงไข่จังหน่อยไข่ไข่ อ่านี่ได้ครับพี่น้องไข่ ราคาทับที่ผู้เฒ่าเพิ่นทับไว้สองพันห้านะครับเด้อ สองพันห้า เป็นจังไดขี่หลังได้บ่ล่ะ
ได้ครับห้องอยู่
อืมหูความอยู่เนาะ
เห็นตัวแม่มันคึกหน่อยหนึง
อ่าอันนี้ก็สิเขาอยู่กับ เห็นได้กินควายแม่หลายเนาะ
กินกล้วยแม่ครับ
อืมควายแม่ในตลาดหลายก็สิทงสิคึกเนี่ย มีตำหนิหม่องใดบ่ล่ะ
มีบ่มีครับรับประกันได้
อืมบ่มีตำหนิเนาะ อ่านี่เด้อครับมุมไก่ อยู่บ้านยังมีให้เบิ่งบ่ล่ะครับห้อย
นี่
ครับเสียเทียบเพิ่นก็มีหลายอยู่แต่ว่ามื้อนี้มาได้แต่ ควายผู้ใหญ่
มียี่สิบกว่าแม่คนละ
ยังอยู่ยี่สิบกว่าแม่คือเก่าเนาะเออมาเรื่อยๆ เข้าออกเข้าออกเรื่อยๆหลายราคาครับพี่น้องก็อย่าลืม
นี่หลายราคา
ติดต่อเข้าไปเบิ่ง ห้อยเทพหรือว่าเสียเทพเพิ่นก็มีให้เบิ่งหลายอยู่ฟาร์ม มีทุกทุกเกรดทุกราคาให้เบิ่งกันเนาะ ครับเอาครับห้อยสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับ